สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันกับ T แปดสามสอง นะครับ รถพรีเมียม tier แปด ของอเมริกา ที่มีความคมนะครับ ซึ่งผู้เล่นชื่อว่า Ken X นะครับ ก่อนที่จะมาชมเก๋ากันก็ต้องยังไงก็ต้องขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ สนับสนุนนิกกี้กันตลอดมานะครับ ตามรายชื่อที่ได้ขึ้นนะฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้อย่างดี เป็นค่ากาแฟค่าข้าวให้อย่างดีเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ในเกมนี้นะครับ T แปดสามสอง อยู่ใน map เอลฮัลลัฟนะครับ เกิดทางฝั่ง เหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ซึ่ง Ken X มากับเพื่อน เป็น Skoda ที ห้าสิบหก ครับ อยู่ในห้อง tier เก้า tier แปด tier เก้า นะครับ มีจอนด้วยนะครับ หรือว่า เอส พี จี ข้างละ สอง คันนะครับ ก็เข้ามาเล่นในลาย ของ Heavy Tank อยู่แล้ว ซึ่งเป็นเนินก็เล่นได้สบายครับ เข้ามาจุดประทะครับ ทางด้านขวานี่มีคัมเพนเซอร์ ศูนย์เจ็ด อาร์ เอช นี่ดันเข้ามา ลึกเลยนะครับ คันหนึ่ง อยู่หลังหินนะก็ทำให้ ระแวงนะครับ เกิดการระแวง ว่าจะโดนหลอย ก็เลยต้องหันไปหันมาประมาณนั้นนะครับ ด้านหน้าที่เห็นโผล่มาเมื่อกี้ก็จะเป็น บี แซด หกสิบแปด ครับ ซึ่งจอนมีอยู่สองคัน จอนเขาก็ลง ลุมๆหน่อย Object เจ็ดศูนย์ห้า tier เก้า ครับแหมโผล่แต่ป้อม แม่ตรงนี้มัน ถ้ามันมีทางด้าน หน้าตรงนี้อย่างเดียวมันก็โอเคนะ มันมีข้างหลังให้ระแวงด้วยนะครับ ซี ซี หนึ่ง Mark ทู ครับ ซัดเพจล่างเข้าไป สามร้อยสามสิบเอ็ด คมๆครับ ปืนคมดีมากแล้วก็ คุมเป้าดีมากจริงๆครับ นัดที่สองเล็งหัวแต่ไม่เอาครับเปลี่ยนคันเป็น ดี แซด หกสิบแปด ดีกว่าครับ Heavy Tank จีน สามร้อยแปด นะฮะ ปืนคมกริบ ทางขวาครับเขาดันมาแล้วนะ อูเดสสิบหก แต่ว่านัดนี้เด้ง น่าจะโดน ตัวรถด้านบนนะครับ แล้วเด้งออกไป แหมโดนดันครับ ซี ซี หนึ่ง Mark ทู นี่นำเข้ามาเลย ที ดี อิตาลี หน้าแข็งโป๊กนะฮะ แล้วก็สโกด้า ที ห้าสิบหก ครับ เล็งหัวแม่นๆเข้าไปครับ สามร้อยหก เขาโดน ซี ซี หนึ่ง Mark ทู เข้ามาครับ โดนมาเกือบห้าร้อยนะฮะ โอ้โห นัดนี้แม่ พยายามจะชิดขวามาครับ หลบครับ บี แซด หกสิบแปด ครับ เน้นๆเข้าไปครับ สองร้อยเก้าสิบ โหลดนานนิดนึงครับ แต่ว่าได้ track เมื่อกี้ อ่ะ ซ้ำไปที่เดิมครับ track ที่เดิมก็ สองร้อยแปดสิบสาม โอ้โห สกอร์เริ่มไหลไวมากครับ หันไปดูนี่ หนึ่งต่อห้า ไปแล้ว track เหมือนเดิมครับ สามร้อยสิบเอ็ด ไป คาอยู่อย่างนั้นครับ ซ่อมช้าก็เป็นอย่างเงี้ยครับสโกด้า ที ห้าสิบหก ครับ เห็นหัวครับ ตุ่มๆเน่งๆแหม ต่างคนต่างยิงเด้งนะครับ จอนก็ช่วยลงกันอย่างเมามันนะเน้นหัวไปครับ สามร้อยสามสิบแปด ซี ซี หนึ่ง Mark ทู ขยับขึ้นมาครับ โหลดใกล้เสร็จครับ ซี ซี หนึ่ง Mark ทู เข้าไปครับ สองร้อยห้าสิบสอง เป็นตัวเป็นรถที่แบกได้ค่อนข้างดีครับ เกราะทำงานได้ดี ปืนคมๆ เขายิงแล้วนะครับ ซี ซี หนึ่ง Mark ทู ยิงแล้ว แต่ว่า ออกมาไม่ทัน เห็น บี แซด ก็จัดไปครับ สามร้อยสามสิบเจ็ด ตีตื้นขึ้นมาเป็น สามต่อห้า ครับ จอลงไม่ตายนะ แล้วก็สโกด้าครับ เน้นๆ แต่ว่าไม่ทันนะ มันสะท้อน เขาถอยรถไปมันก็เลยสะท้อนไปครับ ไกลๆครับ คัมแพนเซอร์ครับ เต็มๆหัวครับ สามร้อยห้าสิบห้า เริ่มได้เวลาที่จะเอาคืนบ้างแล้วครับสโกด้าครับ เน้นๆหัวไป เรียบร้อยครับ ได้มาหนึ่งคิว แล้วก็เข้ามา จะรวบ Object เจ็ดศูนย์ห้า ได้ไหม ทางซ้ายก็มีคนให้คิวเหมือนกัน อ่า โดนหลอยจนได้ครับ สำหรับคัมแพนเซอร์ศูนย์เจ็ด หันไป สแนป สามร้อยสี่สิบเอ็ด โดนมาสองนัดครับ แหม่ โดนมาสองนัด อืม สามนัดแล้วฮะ แม่ เขาโหลดเร็วมากนะ คันนั้นโหลดเร็วมาก พยายามจะโฟกัสคันนี้ก่อนครับ คัมแพนเซอร์ศูนย์เจ็ด ครับ เห็นแล้วครับ เต็มๆครับ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ไป แล้วเพื่อนเก็บไปครับเรียบร้อยครับ แปดต่อเจ็ด ครับ แม่เดฟกันได้เรื่องนะครับ ได้เรื่อง ตรงนี้ครับ สตีฟฟัง เอส หนึ่ง เล็งเหนาะๆแล้วซัด blinding เข้าไป เก็บไปอีกคิวหนึ่งเป็นสองคิว เก้าเท่าครับตอนนี้ โอ้โห เอาเรื่องจริงๆนะโดนดันขึ้นมาต้องแบกจริงๆนะ ต้องมาช่วย tier เก้าแบก แล้วฝั่งตะวันออกนี่ยังอยู่นะดันกันเข้ามานี่เท่าที่เห็นนี่จะเป็นอีเวนต์ อี แอล ซี Event เก้าสิบ ชาวฟูตัวโฟนะครับ แล้วก็ยังมีมาสด้วยนะครับ บางคนไม่ ไม่รู้นะครับว่ามาสคืออะไร <laughs> มันก็คือโปเกโต้สี่สิบหกที่ใส่ skin แค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรนะตั้งปืนดักยิง อี แอล ซี แหมแต่เร็วและเล็กซะเหลือเกินเห็นแต่หัวนิดเดียวเท่านั้น มีคน cap สองครับ อี แอล ซี Event เก้าสิบนี่แหละหนึ่งคันแน่ๆ อีกคันหนึ่ง ก็น่าจะมาสหรือเปล่านั่นไงมาสจริงๆด้วยนะครับ เห็นแล้วครับซัดเข้าไปเต็มๆครับสามร้อยห้าสิบห้า reset ไป โอ้เพื่อน เจ็ดศูนย์สี่ ซัดเข้าไปเต็มๆครับเก็บมาสไป แล้วก็อีเวนต์เก้าสิบครับอยู่คนเดียวก็ซัดเข้าไปสี่ร้อยหนึ่งครับด้วยลูก เอช อี โหลดแล้วก็เน้นๆครับเรียบร้อยครับ สามคิว สิบเอ็ดต่อสิบสองครับแม่ สูสี แต่ว่าที่เล่นมาตั้งแต่ต้นนี่ยัง เดฟอย่างเดียวนะเดฟจริงๆเลย เหลืออีกสี่คันครับเหลือ ชาฟูตัวโฟนะครับซึ่ง เขาน่าจะถอยไปแล้วแล้วก็ สกอร์เปียนจี และอีกสองคันก็จะเป็นอาร์ตี้หรือว่า เอส พี จี นั่นแหละ ไปครับได้เวลาบุก ทีเราบุกบ้างนะครับ ชาฟูตัวโฟก็คงจะถอยไปตั้งรับที่ฐานเขาแล้วนะครับ แต่ว่า เคน เอ็กซ์ ก็ไม่ได้ ผลีผลามไม่ได้ผลีผลามนะ ค่อยๆอ้อมไปครับ ตามเมาเชียนไปอ้าเพื่อนเห็นชาฟูตัวโฟแล้วครับ ไกลๆเลยนะครับไกลๆเลยตรงนี้เลยตรงที่เล็ง พยายามจะเข้าไปใน ระยะ render แล้วซะโอ้โหนัดนี้ <laughs> เรียกได้ว่าฟุกจริงๆนะครับ <laughs> ฟุกมาก โอ้แม่นเฉย แม่นเฉยได้มาสามร้อย โอ้ เห็นแล้วครับ นี่นัดนี้เต็มๆครับ อีกสามร้อยสามสิบเอ็ดครับ รอโหลดอีกนิด อีกนัดหนึ่งนี้เรียบร้อยแน่สำหรับชาฟูตัวโฟ แล้วก็เรียบร้อยครับ ไม่มีปัญหาครับ สี่คิวไป อู้จอนมาครับ โดนเข้ามาร้อยกว่าๆครับ โอเคครับ ยังพอทน ยังพอทน สามคันสุดท้าย สกอร์เปียนจีครับ ตอนนี้ก็โหลดลูก เอช อี รอไปเลย เนี่ย เต็มเต็ม ขอแบบเต็มเต็ม สักสองนัดนี่ร่วงแน่นอน แม่จอน จอนยังยิงไม่เลิก สิบสองเท่าสกอร์แต่ว่าได้เปรียบอย่างมาก เพราะว่าเขาอ่าอยู่นี่ครับ สกอร์เปียนจี เขาเหลือสกอร์เปียนจีคันเดียวนอกนั้นเป็นอาร์ตี้นะครับ ก็ไม่น่าจะยากอะไร ออกไปจอนน่าจะลงนะ เอ้าเห็นครับแม่ เอฟ วี สองศูนย์เจ็ด โหลดใหม่เป็นลูก ลูกทองนะ เพราะว่าเขาเอาลูกทองมาล้วนๆติด เอช อี มานิดหน่อย ลูกธรรมดาไม่ได้เอามานะครับ โหลดเป็นลูก เอช อี ครับ เล็งป้อมแล้วซัดแหมได้มาสามร้อยแปดสิบแปดนะลูก เอช อี ทำงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ น่าจะขึ้นสักสี่ร้อยนะ ได้มาแค่สามร้อยแปดสิบแปด คันสุดท้ายครับ เอ็ม ห้าสิบสาม ทับ เอ็ม ห้าสิบห้า ตอนนี้ได้ไปห้าคิวแล้วนะครับ ห้าคิวแล้วอีกคิวหนึ่งนี่ Top Gun นะครับ Top Gun แน่นอน แต่ว่าน่าจะทันนะ น่าจะทันเพื่อน เพราะว่าเพื่อนแต่ละคนนี่ช้าๆทั้งนั้น ได้อยู่ครับ ได้อยู่ โหลดลูก เอช อี รอไปเลยอ่าเห็นนะครับ เพื่อนเป็นคนเห็นนะ อยู่ตรงนี้ครับ ยิงแล้วด้วย ไม่น่าจะมีปัญหา เลือด สี่ร้อยห้าสิบ ยิงหนึ่งนัดไม่ตายครับ ชนแล้วกัน เรียบร้อยครับ แม่สวยๆไปหกคิวครับ <laughs> สวยๆไปในเกมนี้ก็ เอ็ม แตกเรียบร้อยสำหรับ Ken X นะครับ ชื่อในเกมตามนี้เลยก็ได้เอ็ดแทงเกอร์มานะครับ ได้เหรียญปัสกูชี่นะครับ Top Gun ได้เหรียญพีชีพด้วยนะครับ เอาคันสุดท้ายนี่ก็คือพุ่งชนเข้าไปแล้วก็ High Caliber ครับ ปืนลำกล้องใหญ่นะครับ ได้เงินมาถึง สามแสนสามหมื่น ค่าประสบการณ์ สามพันเจ็ด ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ยิงไปหลายคันมากๆนะ ยิงไป เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด damage นะครับ หก kill ด้วยกัน แล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆนี้ สองพัน กับ ยี่สิบห้า เลยนะครับ เพราะว่าเป็นห้อง tier เก้าด้วยนะครับ ตัวเองเป็น tier แปด tier ต่ำกว่า แต่ว่าอยู่ในห้อง tier เก้าแล้วเล่นได้ดี แล้วก็ยิงได้เยอะมากครับ ยิงได้เยอะมาก แล้วก็ได้ หก kill ด้วย ได้ Top Gun ด้วยนะครับ ไม่ธรรมดา ยิงไป ยี่สิบแปด นัด เข้าเป้า ยี่สิบหก เจาะเกราะ ยี่สิบสาม damage รวม เจ็ดพันหนึ่ง ครับ มีบล็อกไป เก้าร้อยห้าสิบ มี assist อีก สองพัน กับ สิบสาม เลยนะ assist ก็เยอะนะ เงินที่ได้มานี่ สามแสน กว่านี้หักค่าซ่อมไป หกพันเจ็ดร้อย ค่ากระสุน แสนหนึ่ง นะ เพราะว่าใช้ลูกทอง ล้วนๆ ติด เอช อี มานิดหน่อยนะครับ ก็ใช้ลูกทองเยอะ แต่ว่า ก็คุ้มค่านะครับ คุ้มค่า แล้วก็ยังมียุทธปัจจัยอีก สามหมื่น ยังเหลือเงินมาใช้ครับ แสนแปด นะ เกือบเกือบ สองแสน เลยนะครับ ก็ เจ๋งดี เจ๋งดีนะ เป็นรถที่ค่อนข้างดีนะ แล้วเกมนี้ก็ทำได้ดีมากๆเลยนะ สำหรับ Ken X นะครับ กับ T-832 นะครับ ใครที่ อยากสนับสนุน Nicky ที วี ก็สามารถส่ง Super Thanks หรือว่าจะสมัครสมาชิกเข้ามากันก็ได้ แล้วก็ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านนะที่ให้การสนับสนุนนิกกี้มาโดยตลอดนะครับ ก็อยากให้อยู่งี้กันไปนานๆนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky ที วี ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ